โอเคครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับ ที่เข้ามาดูช่องเราในวันนี้นะครับพวกผมเช่นเคยนะครับ NEO Gaming และก็แน่นอนเลยครับว่าผู้ดำเนินรายการก็ยังเป็นผมคนเดิมนะครับปีโป้สุดหล่อมาตากวตะลึง เป็นไงกลับมาแล้ว หลังจากที่ยังเป็นโควิดอยู่ ซึ่งตอนนี้ที่อัดคลิปนี้กูก็ยังเป็นโควิดอยู่ เฮ้ๆโอเคครับ ก็ในคลิปในวันนี้นะครับ เราจะมาเล่น Last Pirate กันนะครับผมแล้วก็มาสรุปอัปเดตให้ฟังนะครับ ว่าอัปเดตนี้มันมีอะไรบ้างเพราะว่ากูงงมากเลยว่าอัปเดตนี้มันใหญ่นะครับ แล้วก็ผมงงมากว่าอัปเดตนี้มีอะไรบ้างนะครับ มันเยอะจริงนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เรามาดูที่ log อัปเดตก่อนดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้างสำหรับอัปเดต log ในวันนี้นะครับ ก็จะมีนี่เลยนะครับ Battle Pass ใหม่นะครับ แล้วก็ Event Quest New Island นะครับ หนึ่งถึงสองพัน อันนี้ช่างมันเลยนะครับ เพราะว่าเป็นแค่เอ่อ quest เกาะใหม่เฉยๆนะครับผม แล้วก็ New Weapon นะครับ Boombastic Jack นะครับ แล้วก็ Jack O Hammer อาวุธใหม่มีอยู่ สอง อันด้วยกันนะครับ เป็น Boombastic Jack กับ Jack O Hammer แล้วก็ accessory ใหม่ครับ มีเยอะมากมาย แต่ว่าผมจะไม่พูดแล้วกัน มันเยอะจริงนะครับ โคตรเยอะเลย แล้วก็ New Item นะครับ เป็น Trick or Treat Box นะครับ Random Fruit นะครับ แล้วก็ Trick or Treat Box Blessing นะครับ เป็น New Accessory Can be obtained นะครับ เป็น Blessing ที่เหมือนกับว่าเป็นออร่าอะไรพวกนี้ป้าผมก็ไม่แน่ใจนะว่าใส่ Accessory อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ New เอ็น พี ซี นะครับ เป็น เอ็น พี ซี Random Trick or Treat Box นั่นเองนะครับก็ New Material เป็น Candy นะครับ แล้วก็มีอีกหลายอย่างเอ้ยอยากจุ้ยเขาเรียกว่าหลากหลายอย่างเลยนี่นะครับ มีหลายอย่างเลยนะครับคริสตัลแล้วก็ Hollow Crystal นะครับผม แล้วก็ New Boss นะครับ Duke O Jack นะครับ แล้วก็ Lord Elden Ring นะครับ ไม่ใช่นะคุณผู้ชม แล้วก็ Ghost กัปตันนะฮะ แล้วก็ New Event Island นะครับ ก็กาวิเนียนี่ครับ Island แล้วก็ e d e l i s Keef โอ้โห ชื่ออ่านยากมากเลย Revamp นะครับ ก็จะมีคันลาโซนะครับ แล้วก็มีเคียวนี่เองนะครับ แล้วก็ New Code นะครับ มีทั้งหมด สี่ โค้ดนะครับ ก็เอาไปใส่ได้เรื่องของมึงอะเอาไปใส่เลย แต่ว่าวันนี้นะครับผมจะมาบอกก่อนนะครับว่าดาบ Halloween ทั้ง สาม อันเนี่ยนะครับ มันหายังไงบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับคือ Boombastic Jack Boombastic Jack นะครับได้จาก Battle Pass นี่เองนะครับ ซึ่ง Battle Pass เราต้องเติมนะครับ เราต้องเติมมันจะมีสายฟรีอยู่ แต่ว่าสายฟรีเรามันแบบว่าโดนจำกัดในบางอย่างนะครับ ซึ่งถ้าคุณอยากจะได้ Boombastic Jack ที่เป็นอาวุธใหม่จริงๆเนี่ยนะครับ คุณต้องเติม Battle Pass นะครับ ก็คือเป็น Gold Pass เอง ซึ่งต้องเสีย เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า Robux ก็คืออาวุธนี้เองนะครับ อาวุธ สี่สิบ นะครับของ Gold Pass นะครับ คือ Boombastic Jack นั่นเอง แล้วก็เดี๋ยวเราไปสอนหาเป็นอันนี้ดีกว่านะครับ เป็นอาวุธที่มีชื่อว่า Jack O Hammer สำหรับอาวุธ Jack O Hammer นะครับ เป็นค้อนที่เข้ามาใหม่นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะรีวิวแบบง่ายๆก่อนแล้วกันนะครับ โดยการตีก็จะเป็นการตี สี่ ฮิตแบบนี้เองนะครับผม แล้วก็ส่วน skill แรกคือ skill Z นะครับ จะเป็นการทุบลงแบบนี้เองนะครับ แล้วก็สำหรับ skill ที่สองเป็น skill ที่มีชื่อว่าคุโรคุโรนี่นะครับ ซึ่งเป็น skill การหมุนแบบนี้นั่นเองนะครับผม เป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ทุบนะครับหนึ่งฮิตนั่นเองนะครับ ประมาณนี้เลย ส่วนการเอาไอ้เจ้าเอ่อ Jack O Hammer เนี่ยนะครับ ง่ายมากเลยนะครับ เพียงแค่เราไปที่ตรงนี้เลยนี่เองนะครับ ที่เกาะนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะสอนก่อนว่าเกาะนี้มายังไง คืออีเวนต์นี้นะครับ อีเวนต์นี้มีอยู่แค่ที่โลกหนึ่งเท่านั้นนะครับ มีแค่โลกหนึ่งเท่านั้น ถ้าใครที่จะทำอีเวนต์นี้มีแค่โลกหนึ่งเท่านั้นนะครับ โลกสองไม่มีนะครับ ถ้าคุณจะมาเกาะนี้ก็คือ มันจะ เอออยู่ตรงไหนวะคือมันจะอยู่ตรงเอ่อตรงข้ามกับเรือนะครับคือถ้าสังเกตง่ายๆเนี่ยคือเกาะนี้จะเป็นปราสาทนะครับที่ใหญ่มากนะครับในโลกหนึ่งนะครับแล้วก็อยู่ใกล้ๆกับเกาะเรือนะครับก็คือตรงข้ามมาเกาะเรือก็คือเจอเลยเกาะนี้นะครับผมเป็นเกาะที่โคตรใหญ่นะครับสังเกตง่ายมากอยู่แล้วสำหรับค้อนนะครับวิธีการเอาง่ายๆนะครับก็ตรงไปที่ตรงนี้นะครับตรงไปเลยนะครับผมตรงไปเรื่อยนะครับตรงที่ปราสาทนี่นะครับเราตรงมาข้างบนเนี่ยนะครับข้างบนนี้นะครับตรงมาข้างหลังเลยนะครับจะมี เอ็น พี ซี ยืนอยู่ตัวหนึ่งนะครับซึ่งเป็น เอ็น พี ซี ที่ชื่อว่าแจ็คนี่เองนะครับหน้าตาเป็นลุงแบบเออๆเลยนะครับ <laughs> แล้วก็เขาบอกว่าถ้ามึงอยากได้ Jack O Hammer เนี่ยไอ้หลานมึงต้องไปเอา สองพัน candy มานะแล้วก็มี Hallow Crystal โอเคซึ่งคุณอาจจะงงว่า candy กับ Hallow Crystal แม่งคืออย่างวะสำหรับ candy นะครับง่ายๆนะครับอย่างแรกเลยคือใส่โค้ดนะครับอย่างที่สองก็คือตีมอนนี่เองนะครับซึ่งการตีมอนนะครับก็ตีมอนในช่วงมอนพวกนี้ได้หมดเลยนะครับเนี่ยไอ้พวกมอนพวกนี้นะครับตีได้ candy หมดเลยนะครับมีโอกาส drop candy ก็คือ candy เราฟาร์มไปพวกนี้นะครับฟาร์มไปเรื่อยนะครับตีไปเรื่อยมันก็มีโอกาส drop ให้เราแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะตีมัน drop ก่อนโอเค drop มาแล้วนะครับสามอันซึ่งไม่ใช่เรื่องยากนะครับในการที่จะหา candy นะครับเป็นเรื่องง่ายๆอยู่แล้วนะครับ basic พื้นฐานเลยนะครับส่วน Hallow Crystal เนี่ยนะครับหายังไงนะครับ Hallow Crystal หาจากบอส Duke O'Jack ครับซึ่งบอส Duke O'Jack เนี่ยนะครับมันจะอยู่ข้างในปราสาทนะครับปราสาทนี้เลยนี่นะครับปราสาทที่เราไปข้างหลังเมื่อกี้นะครับ เอ็น พี ซี ที่มันยืนอยู่แต่มันอยู่ข้างในนะครับเป็นตัวที่เกิดบอส Duke O'Jack ซึ่งสำหรับ Hallow Crystal เนี่ยนะครับมันจะเป็นของที่ drop จากเจ้าดอส Duke O'Jack นะครับซึ่งเป็นรูปร่างหน้าตาประมาณนี้นะครับเป็นรูปฮาโลวีนนี่นะครับซึ่งโอกาส drop เพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์นี่นะครับแล้วก็สำหรับบอส Duke O'Jack นะครับจะเป็นบอสที่มีโอกาสเกิดนะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุก สามสิบ นาทีนี่นะครับซึ่งเป็นบอสที่เขาบอกกันว่าเกิดยากนะครับแต่ว่าผมยังไม่แน่ใจว่าผมมากี่ทีมันก็เกิดนะครับเลยไม่รู้ว่าหายากจริงหรือเปล่าโอกาสเกิด สามสิบ นาทีนะครับเอ้ยเวลาเกิด สามสิบ นาทีนะครับโอกาสเกิด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ถ้าคุณไม่ได้ตีมันนะครับสิบนาทีมันจะหายไปเลยนะครับในการ respawn นะครับผมก็เรียกได้ว่าถ้ามันเกิดก็ต้องรีบตีนะครับจะมีข้อความขึ้นนะครับว่า Duke O'Jack is back นี่เองนะคุณผู้ชมนะครับแบบนั้นเลยนี่เองนะครับโอเคครับนี่ก็เป็นการหาอาวุธชิ้นที่สองนี่นะครับสำหรับเออเจ้าเอ่อ Jack O Hammer นี่เองนะครับแล้วก็ส่วนชิ้นแรกก็เป็น Boombastic Jack ที่ต้องเป็นจาก Battle Pass เนาะแล้วก็ส่วนอาวุธที่สามนี่นะครับหรือว่าเป็นเคียวนี่เองซึ่งเคียวนะครับสำหรับเคียวเนี่ยเป็นอาวุธที่เป็นอาวุธเก่านะครับแต่ว่าเอามา rework ในในอัปเดต Halloween นี้นี่เองนะครับก็คือ rework ทำใหม่ให้มันใหญ่ขึ้นแล้วก็ปรับโมเดลใหม่ให้มันสวยแล้วก็เท่ขึ้นนี่เองนะครับสำหรับอาวุธชิ้นนี้นะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวแบบง่ายๆเลยแล้วกันก็ skill แรกนะครับคือการตีนี่นะครับก็ตีเป็นสี่ฮิตเหมือนกันนะครับประมาณนี้ สี่ฮิตนะครับผมแล้วก็ skill แรกนะครับเป็น Z นี่นะครับผมนี่เลยนะครับจะเป็นการปล่อยลำแสงออกมาโดยการหมุนนะครับปล่อยประมาณนี้นะครับปล่อยลำแสงออกมาเลยแล้วก็ส่วน skill ที่สองนะครับเป็น Crimson นะครับซึ่งเป็น skill สองนี่เองก็กดเลยนะครับมันจะเป็นการ หมุนนะครับเข้าไปฟันอะไรมานี้นะครับผมซึ่งก็ไม่ค่อยน่าตื่นเต้นมากนะครับเพราะว่าค้อนมันเท่กว่าเนาะแต่ก็มันก็ยังเท่อยู่ดีนะสำหรับอาวุธนี้ผมบอกเลยก็คือถ้าใครอยากหาก็คือต้องรีบหานะครับคือมันเท่จัดเลยแต่ผมว่าค้อนเฟี้ยวกว่านะก็วิธีการเอาสลับอาวุธนี้นะครับก็ง่ายๆเลยนะครับอย่างแรกเลยก็คือเอ่อตรงมาที่ตรงนี้นะครับตรงจุดเริ่มต้นใช่ไหมก็คือเราบินตรงมานะครับ แล้วเราก็ออกซ้ายมานิดนึงนะครับออกซ้ายมานิดนึงนะครับประมาณนี้ โอเคซึ่งมันจะอยู่ข้างล่างปราสาทนะครับนี่คือปราสาทมันจะอยู่ที่ตรงนี้นะ จะอยู่ที่ตรงนี้เลยนะครับตรง beach เลยนี่นะครับตรงแบบว่าทะเลเลยนี่นะครับจะอยู่ที่ข้างๆกับเออปราสาทเลยนะครับอยู่ที่ตรงนี้นะครับผมตรงนี้เลยโอเคซึ่งมันจะมี เอ็น พี ซี ที่เออเป็นไฟอยู่แบบนี้นะครับชื่อว่าโซลอดนะครับผมจะอธิบายง่ายสำหรับการเอาเคียวนะครับก็นี่คือเอ่อที่เอาเคียวนี่นะครับก็ต้องใช้ สามพัน candy นะครับแล้วก็ต้องใช้ ทรายคริสตัลนะครับแล้วก็ Cursed Eye สำหรับ candy นะครับหาง่ายอยู่แล้วนะครับโดยการตีมอนนะครับก็ได้แล้วนี่นะครับและก็สำหรับทรายคริสตัลนะครับมันคือของชิ้นนี้นะครับซึ่งมีโอกาส drop ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจากบอสหลอดนี่เองนะครับซึ่งเจ้าบอสหลอดเป็นบอสต้นไม้นี่เองนะครับมันคือบอสต้นไม้ตัวนี้นี่เองครับซึ่งบอสต้นไม้ตัวนี้ต้องเสกนะครับต้องเสกขึ้นมามาถึงจะเกิดขึ้นมาได้นะครับซึ่งเดี๋ยวแน่นอนนะครับว่าผมจะพาไปดูที่จุดเสกมันด้วยนี่เองนะครับก็กด Z บินไปก่อนเลยแล้วกันเนาะก็เรากลับไปที่จุดเริ่มต้นนะครับจุดเริ่มต้นของเราจะอยู่ที่เอ่อตรงนี้ใช่ไหมก็ให้เรานะครับหักซ้ายมานะครับหักซ้ายมาเราเจอกับที่เสกนะครับมันจะเป็นจุดตรงนี้เลยนะครับเป็นสะพานข้ามมานะครับโอเค ซึ่งจุดเสกมันจะอยู่ที่ตรงนี้นะครับต้องมาเสกมันนะครับกด summon นะครับสลับของที่เอาไว้เสกมันเนี่ยนะครับก็คือยากมากนะครับผมบอกเลยว่ายากมากสำหรับของที่เสกมันนะครับมันคือของที่มีชื่อว่า Lord Eldrick of นี่เองนะครับ ซึ่งโอกาส drop นะครับหรือว่าโอกาสที่เราจะเอามาเสกมันได้เนี่ยนะครับขึ้นอยู่กับว่าไอ้บอส Duke O'Jack ตัวก่อนหน้านี้มันจะ drop ให้เราหรือเปล่าซึ่งโอกาสที่เราจะได้ไอ้ที่เสกมาเนี่ยนะครับมันจะ drop มาจากบอสที่มีชื่อว่า Duke O'Jack นี่เองนะครับซึ่งโอกาส drop อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งบอส Duke O'Jack ก็คือเป็นบอสที่เอ่อตีนะครับเป็นตัวตีที่เอาของไปแลกกับค้อนนี่เองนะคุณผู้ชมก็บอกเลยนะครับว่าถ้าคุณตีแล้วคุณ drop มาคุณก็มีโอกาสได้ตีบอสอีกตัวหนึ่งต่อนี่เองนะครับในการที่เสกขึ้นมาตีและก็สลับ Cursed Eye นะครับ Cursed Eye ก็ drop มาจากบอสต้นไม้เหมือนกันนะครับซึ่งบอสต้นไม้ก็มีโอกาส drop ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เท่ากับว่าไอ้เจ้า Cursed Eye นะครับกับไอ้เจ้าทรายคริสตัลเนี่ยนะครับมีโอกาส drop ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทั้งสองอย่างเลยนะครับจากบอสต้นไม้แต่ว่าบอสต้นไม้ต้องได้ที่ summon มานะครับจากไอ้เจ้าบอส Duke O'Jack ที่ถือค้อนเองนะคุณผู้ชมต้อง drop ต่อ drop มาอีกทีนึงอ่ะคุณผู้ชมแล้วก็นี่นะครับคืออาวุธทั้งสามอย่างนะครับใน Last Pirate นะครับที่เป็นอาวุธ Halloween นี่นะครับซึ่งผมสรุปมาให้แบบง่ายๆแล้วนั่นเองนะคุณผู้ชมนะครับก็อาจจะงงนิดหน่อยนะครับต้องขออภัยด้วยเองนะครับก็ อาจจะไม่ได้เล่นให้ดูมากนะครับ เพราะว่าเพิ่งกลับมาเล่นก็ยังงงอยู่ โอเคนะครับ แล้วก็ส่วนตรงที่เริ่มต้นเนี่ยนะครับ จะมี เอ็น พี ซี นะครับ ที่เป็น Info Animation เต้นอยู่นะครับ ซึ่งเป็น Trick or Treat Box นะครับ ให้เราสุ่ม สองร้อย Candy นะครับ เป็นการสุ่มผลปีศาจนั่นแหละนะครับ ถ้าจำไม่ผิดเนาะ กดสุ่มไปเลยแล้วกัน โอเค ได้ผลอะไรมา โอเค ผลเกลือ ผลบอมใช่ไหม ทิ้งไปเลยแล้วกัน โอเคนะครับ แล้วก็มีเกาะใหม่เกาะหนึ่งก็คือเกาะเรือนี่นะครับ เดี๋ยวเราจะตรงไปที่เกาะเรือกันนะครับสำหรับเกาะเรือนะครับ ก็จะมีเป็นบอสใหม่เกิดด้วยเช่นกันนะครับ เป็นบอสที่มีชื่อว่า Ghost กัปตันนะครับ แต่ว่าทำไมผมบินไม่ได้ล่ะ โอเค บินได้แล้วเดี๋ยวเราตรงไปที่เกาะดีกว่านะครับสำหรับเกาะนี้จะเป็นเกาะเอ่อเรือนะครับ ที่เป็นเกาะเรือพังนี่นะครับ จะมีบอสเกิดอยู่ ซึ่งเป็นบอสที่มีชื่อว่า Ghost กัปตันนะครับ ซึ่งระดับของนะครับเป็น Cutlass Soul นะครับ เป็นดาบที่ rework ใหม่ แต่ว่าดาบนี้ผมไม่มีให้ดูนะคุณผู้ชม เพราะว่าดาบนี้ผมไม่ได้หาเอาไว้นะครับ โอเคเรามาถึงแล้ว ก็บอส เออเจ้าบอสเนี่ยนะครับ จะเกิดอยู่ที่ตรงนี้เลยนะครับ ตรงกลางเลย แล้วก็แน่นอนนะครับ มันมีหน้าตามานี้เนี่ยนะครับ ซึ่งโอกาสเกิดนะครับก็คือ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ก็คือ หนึ่ง ชั่วโมงโอกาสเกิด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เน่นะครับ แล้วก็ respawn ยี่สิบ นาทีนะครับผม ก็คือ หนึ่ง ชั่วโมงมีโอกาสเกิด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เน่นะครับสำหรับบอสตัวนี้ แล้วก็จะมีข้อความขึ้นด้วยนะครับ ว่าถ้ามาแล้วก็จะเป็น The Ghost Captain is back นั่นเองนะคุณผู้ชมนะครับผม แล้วก็สำหรับ reward นะครับก็จะเป็นเออหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับในการ drop เป็นดาบที่มีชื่อว่า Cutlass Soul นี่นะครับ แล้วก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ก็คือเป็น Trick or Treat Box Blessing นี่นะครับผม ก็เป็นกล่อง Treasure Box ที่สุ่มเอฟเฟกอะไรพวกนี้ไปนะครับ แล้วก็ส่วน accessory ทั้งหมดนะครับ ในที่นี้นะครับ ส่วนมากก็จะ drop จากเออ Trick or Treat Box นะครับ ที่ผมไปสุ่มกับ Info Animation นะครับผมคุณผู้ชมก็คือ เอ็น พี ซี ก็คือ เอ็น พี ซี ตัวนี้นี่นะครับ ก็คือถ้าเรากดสุ่มก็มีโอกาสที่ได้ accessory ใหม่ๆนะครับ ก็คือพวกแบบ Warlock Coat สีแดงอะไรพวกนี้ที่ผมใช้อยู่ก็มีโอกาส drop ด้วยเช่นกันนะครับ ส่วนมากก็จะ drop จากเออกล่องนี่แหละนะครับ ต้องมาสุ่มดวงเอานะครับ ก็จะมีขนปีศาจนะครับ แล้วก็จะมีเป็นเรื่องของแบบ accessory นะครับผม แล้วก็ส่วนไอ้เรื่องแบบ Treasure Box แบบ Blessing เนี่ยนะครับ น่าจะเป็นแบบเปลี่ยนเอฟเฟกหรือว่าเปลี่ยนสีอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่ง drop จากบอสเอามาเปลี่ยนสีพวก accessory ได้นะครับผม โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเอ่ออัปเดตนะครับของ Last Pirate นะครับ Halloween นี่นะครับ ซึ่งก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับ ถ้ามีอะไรสอบถามเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะมาตอบไว้ที่ใต้คอมเมนต์แล้วกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกันกดคนละหนึ่งไลค์แล้วกันนะครับ คือคลิปนี้บอกเลยว่ายากมากนะครับ เพราะว่า Last Pirate เขาอัปเดตมางงมากนะครับ แล้วก็คนที่เคยเล่นหรือว่าผู้เล่นใหม่อาจจะงงนะครับว่ามันเล่นยังไงบ้างนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะยากนะครับ คือเกมมันทำความเข้าใจยากมากเลยในตอนนี้นะครับผม เพราะว่ามันเยอะนะครับ มีหลายอย่างเยอะมากเลยนะครับ เพราะว่ามันหลายอย่างมันเยอะนะครับ แล้วก็บางอย่างมันยากนะครับ ผมก็ต้องเข้าใจนิดนึงเนาะ โอเคครับ ก็สำหรับในวันนี้นะครับ ขออนุญาตทุกคนลานะลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ ไปแล้วผมบ๊ายบาย see you ครับ เจอกัน see you.